กิจกรรมศิลปะแสนสนุก การติดปะ โดยครูอนงนาถศรีเอี่ยม โรงเรียนวัดอุดมรังสี สำนักงานเขตหนองแขม กรุงเทพมหานคร จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เด็กได้ฝึกการใช้กล้ามเนื้อมือ 2. เด็กได้ใช้สมาธิ 3. เด็กทำกิจกรรมด้วยความสนุกสนาน
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองที่น่ารักแล้วก็เด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูนาถเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้พบกันในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูนาถจะมาชวนเด็กๆไปทำศิลปะค่ะ ในกิจกรรมศิลปะแสนสนุกค่ะ กิจกรรมศิลปะแสนสนุกนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาชวนเด็กๆทำการปะติดกระดาษค่ะ เป็นรูปสับปะรดนะคะ เป็นรูปสับปะรด เด็กๆทราบไหมคะว่าสับปะรดเป็นผักหรือเป็นผลไม้คะ ไหนใครลองตอบคุณครูสิคะ ใครตอบได้อ๋อมีคนตอบแล้วบอกผมชอบกินด้วยครับเป็นผลไม้นะคะ สับปะรดเป็นผลไม้นะคะที่วันนี้คุณครูจะให้ทำก็คือเป็นกิจกรรมศิลปะการปะติดกระดาษเป็นรูปสับปะรดนะคะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนะคะ เด็กๆเดี๋ยวคุณครูมีคลิปวิดีโอให้ดูนะคะ คุณครูจะชวนเด็กๆไปดูพร้อมกันกับคุณครูนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆจำวิธีการทำว่าทำอย่างไรนะคะ ขั้นตอนการทำคุณครูจะทำไว้มีอุปกรณ์การจัดเตรียมอุปกรณ์นะคะวิธีการทำนะคะว่าทำอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะคะแล้วเราก็ลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ พร้อมไหมคะเด็กๆอ้าวพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
อุปกรณ์ในการทำกิจกรรมนะคะเด็กๆ จะประกอบไปด้วยกระดาษสีนำมาตัดเป็นเส้นเล็กๆนะคะ แล้วก็นำมาตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆ มีกาวค่ะ กระดาษปริ้นเป็นรูปสับปะรดนะคะ ถ้วยกาแฟค่ะ
ค่ะเด็กๆ ตอนนี้นะคะ คุณครูก็จะพามาดูขั้นตอนนะคะทำการปะติด กระดาษนะคะในรูปต่างๆที่เราได้เตรียมไว้นะคะ แต่ว่าของเรา วันนี้ก็จะเป็นรูปสับปะรดนะคะ คุณครูก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้นะคะ ก็จะมีกระดาษนะคะ สีเขียว สีเหลืองนะคะนำมาตัดเป็นเส้นเล็กๆนะคะ เด็กๆ เส้นเล็กๆ แล้วหลังจากนั้น คุณครูก็จะนำมาตัด ให้มันเป็นเส้นเล็กๆอีกนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ในการปะติดของเรานะคะ เด็กๆ หลังจากนั้นอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะมีกาวนะคะ มีกรรไกร อันนี้เป็นขั้นตอนการเตรียมนะคะ ขั้นตอนการเตรียมกระดาษนะคะ ที่จะทำการปะลงไปในรูปสับปะรดนะคะ เด็กๆ ค่ะเด็กๆ ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่คุณครูเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ คุณครูก็จะมาลงมือ ประดิษฐ์นะคะ ก็คือการปะนะคะนำกระดาษที่คุณครูได้ตัดแล้วนะคะ มาปะติดในรูปสับปะรดที่คุณครูได้เตรียมไว้นะคะ เด็กๆขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็ จะเอาพู่กันนะคะ ถ้าเด็กๆไม่มีพู่กันก็ใช้อะไรก็ได้นะคะ จุ่มไปที่กาว ไม่ต้องมากนะคะ ก็พอประมาณนะคะ แล้วเราก็ มานะคะ เราก็มา ระบายนะคะ ระบายตรงช่วงที่ เป็นรูปสับปะรดนะคะ เพื่อที่ เราจะนำกระดาษมาปะลงนะคะ กาวก็ไม่ต้องทาเยอะนะคะ เด็กๆทาเยอะแล้วจะทำให้เปียกนะคะ กระดาษย่น เราก็ค่อยๆทาเป็นช่วงๆนะคะ หลังจากนั้น ถ้าเด็กๆถนัดนะคะ ก็ใช้ไม้ก็ได้ หรือจะใช้นิ้วมือก็ได้นะคะ หยิบกระดาษในส่วนของตัวสับปะรดนะคะ ก็จะใช้สีเหลืองนะคะ เราก็เอาไม้แต้มนะคะ ไม้แต้ม กาว แล้วก็เอามาป้ายกระดาษนะคะ ไม่ต้องมากนะคะ เพราะว่าเราได้ ทากาวไว้แล้วนะคะ หรือเด็กๆจะแปะลงเลยก็ได้นะคะ เหมือนกันนะคะ ค่อยๆปะลงไปทีละชิ้นทีละชิ้นแบบนี้นะคะ เด็กๆ จนกระทั่งเต็มเลยนะคะ เด็กๆ อันนี้ก็คือคุณครูจะทำให้ดูก่อนนะคะ แล้ว คุณครูก็จะ ปะไปทีละชิ้นนะคะทีละชิ้น ใช้ไม้ก็ได้นะคะปะให้สวยงามนะคะอย่าให้เลยขอบนะคะเด็กๆปะให้อยู่ในขอบนะคะ ลงปะไปทีละชิ้นทีละชิ้นจนกระทั่งเต็มนะคะเด็กๆเดี๋ยวคุณครูก็จะปะไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในตอนต่อไปนะคะเด็กๆว่าหลังจากที่เราปะเสร็จแล้วนะคะรูปสับปะรดนี้จะเป็นแบบไหนนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆตอนนี้นะคะคุณครูก็นำกระดาษที่ตัดไว้นะคะมาปะในรูปของสับปะรดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้รูปทรงเป็นแบบนี้นะคะสีเหลืองก็จะเป็นหัวของสับปะรดนะคะแล้วก็สีเขียวนะคะก็จะเป็นใบของสับปะรดที่อยู่บนหัวของสับปะรดนะคะถ้าเด็กๆเคยเห็นของจริง และเด็กๆเคยสังเกตนะคะก็จะนึกภาพออกนะคะอันนี้ก็คือการปะติดนะคะกระดาษ เป็นรูปสับปะรดของเรานะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะว่าหลังจากนี้คุณครูจะทำอะไรอีกนะคะ
ติดปะรูปสับปะรดเรียบร้อยแล้วให้เด็กๆนำไม้ลูกชิ้นมาปักลงในถ้วยกาแฟนะคะโดยใช้ดินน้ำมันรอง ให้ปักเป็นรูปสับปะรดให้สวยงามเลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เด็กๆได้ทำกิจกรรมการปะติดกระดาษแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะสนุกไหมคะบางคนอาจจะมือเปื้อนบางคนอาจจะเละบางคนอาจจะทำไม่สวยบางคนอาจจะทำสวยแต่ไม่เป็นอะไรนะคะเด็กๆไม่เป็นไรค่ะเราค่อยๆทำค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะเด็กๆก็จะเก่งแล้วก็ชำนาญขึ้นนะคะ ในวันนี้กิจกรรมที่คุณครูให้ทำเด็กๆได้อะไรจากกิจกรรมนี้คะการปะติดกระดาษ ได้อะไรคะ เด็กๆก็ได้ตัดกระดาษใช่ไหมคะทำให้นิ้วทำให้มือของเรากล้ามนิ้วมือของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะแข็งแรงขึ้นแล้วเวลาที่เด็กๆนำกระดาษชิ้นเล็กๆมาปะติดในรูปของสับปะรด เด็กๆก็เป็นอย่างไรคะมีสมาธิไหม มีสมาธิใช่ไหมคะเพราะว่าเด็กๆจะต้องจดจ่ออยู่กับการปะติดกระดาษนั้นนะคะเด็กๆก็จะมีสมาธินะคะทำให้เด็กๆมีสมาธิมากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นการฝึกสายตาค่ะฝึกสายตานะคะระหว่างสายตากับมือเนี่ยจะต้องมีความสัมพันธ์กันนะคะเมื่อเด็กๆนำกระดาษชิ้นเล็กๆไปปะติดในรูปสับปะรดนะคะต่างๆเด็กๆก็จะต้องมองแล้วก็สายตากับมือนี่ก็ต้องมีความสัมพันธ์กันนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เด็กๆจะได้นะคะเมื่อเด็กๆทำงานกิจกรรมศิลปะนี้เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ช่วยกันกับผู้ปกครองนะคะช่วยกันเก็บงานชิ้นงานนี้ให้เรียบร้อยนะคะก็เป็นการฝึกให้เด็กๆนั้นมีความ เรียบร้อยนะคะเป็นระเบียบมีความเรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เด็กๆจะได้นะคะนอกจากชิ้นงานที่คุณครูให้ทำแล้วนะคะเป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆกิจกรรมศิลปะแสนสนุกของเราเป็นอย่างไรบ้างคะสนุกไหมคะ สนุกนะคะถ้าสนุกนะคะเดี๋ยวคุณครูจะพยายามหากิจกรรมศิลปะมาให้เรื่อยๆแต่ปกติเด็กๆก็ได้เรียนกับคุณครูนาอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าคุณครูนาเนี่ยจะสอนให้เด็กๆได้ทำศิลปะนะคะวันนี้นะคะคลิปกิจกรรมศิลปะแสนสนุกของเรานะคะ คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้วก็ส่งคุณครูในห้องเหมือนเดิมเนาะเป็นอย่างไรบ้างคะถ้าใครชอบอีกนะคะเดี๋ยววันหน้าคุณครูจะหาคลิป การทำศิลปะแบบต่างๆมาฝากเด็กๆอีกนะคะคลิปนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนเลยนะคะสวัสดีวันเด็กค่ะ เด็กๆขอให้เด็กๆเป็นเด็กดีนะคะสุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เป็นเด็กดีของคุณครูด้วยนะคะบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สรุป เด็กสามารถตัดกระดาษได้ 2 เด็กสามารถสร้างสรรค์ผลงานตามจินตนาการได้ 3 เด็กทำกิจกรรมอย่างสนุกสนาน